คู่ที่สี่ของรายการตาเพชรเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์ครับ เจอกับ Magdalena Ritter ครับ หรือว่า Magdalena Eagle มวยไทยเมื่อเช้าที่ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่ากันนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบต่อหนึ่งร้อยหกสิบสอง อายุสิบเก้าต่ออายุสามสิบสี่ครับ สี่สิบหกไฟต์ครับชนะสามสิบสี่แพ้สิบเอ็ดเสมอหนึ่ง ส่วน Magdalena สามสิบเอ็ดไฟต์ครับชนะยี่สิบ แพ้สิบเสมอหนึ่งครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกคู่เลยครับคู่นี้ ตาเพชรเล็กนั้นต้องบอกว่าเป็นนักชก หญิงที่หาคู่ต่อกร ที่เหมาะสมนั้นยากเหมือนกันครับ เป็นมวยหญิงจาก อำเภอใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วครับ หัวหน้าคณะนี่ รักมวยครับ
อืม พูดถึงตาเพชรเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์เนี่ยผมตอนแรกๆแกมาดูดูอุแกร่งมากนะ
อืม อ่า
เป็นมวยเข่าที่ว่ายัดไส้ได้ดุดันเลย
ครับ ตอนนี้ท่านเป็นผู้การแล้วยังธนวัฒน์ยังชุ่น
อ่าไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ
<laughs> น่าจะเป็นผู้การแล้วนะครับ
อ่ะคู่นี้นี่ต้องบอกว่าน่าจะสนุกเลยครับ เป็นมวยหญิง อ่าห้ายกสองนาทีพักสองนาที
ใช่ครับ
เร็วกันหน่อยครับ น้ำเงินนี่ Magdalena Ritter ครับ สาวออสเตรียนะครับไม่ใช่ออสเตรเลียออสเตรีย
เคยมาโชว์ฟอร์มไว้อย่างดุเลยครับ
อืมกระดุดันนะ
อ่า ต้องบอกว่าถูกคู่ครับคู่นี้
อืม แม่ต้องบอกว่าต้านอยู่ไม่อยู่เท่านั้นครับถ้าต้านอยู่ก็ไม่คว้าชัย
อ่า
ต้านไม่อยู่ก็ตัวใครตัวมัน
<laughs>
<laughs> นี่หนุ่มพังงาหนุ่มพังงา
โอ้โหหนุ่มพังงา
มุมแดงนี่ใคร
อีเกิลมวยไทยเจ้าวีเจ้าวี
มุมแดงนี่ อ่าขันติพงศ์
เจ้าวีครับครูวี
อืม
ขันติพงศ์ลูกทัพ
ลูกทัพ ลูกทัพอากาศ
ครับ
ตอนนี้อยู่สังกัดซิมบีมวยไทย
อ่าของนายหัวสิงห์
แต่ว่าถ้าเด็ก เด็กสุราษฎร์หรือว่านี่มาต่อยนะแกจะมาทุกครั้งนะ เอ
<laughs>
อนี่
แค่คนสุราษฎร์นะ
รักบ้านเกิด
รักบ้านเกิด
อืม แล้วก็มาดูยกแรกครับ อืมตั้งการ์ดสูงเลยครับ Magdalena Ritter มุมแดงนี่ตาเพชรเล็ก เหลี่ยมธนวัฒน์ครับ อ่าสองนาทีพักสองนาที
เดินหน้าเลยครับ มันเดเลน่า ขวางหน้าโอ้โหดูกำลังแขนของแกครับขวางอยู่เลยครับ โอ้โหไม่ใช่งานง่ายของตาเพชรเล็กแล้วครับ
พูดถึงนักชกต่างชาติดูครับความแข็งแกร่งของเราของเขานี่สามสิบสามนะ
อ่าฮะ
อืม
สามสิบยังแจ๋วครับ
อ่ามาในเพลงของพี่ยอดรักพี่แอ๋วพี่แอ๋วยอดรักสลักใจครับสามสิบยังแจ๋ว ก็บอกพอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ
ขยับทีบเกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัดเลยครับ มักดาเลน่า ตบด้วยฮุกซ้ายเล่นงานบริเวณลำตัวของตาเพชรเล็กแล้วดูครับโอ้โหแกขวางหน้า
โชว์แกร่งเลยนะ
โอ้โหแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับ
พูดถึงอายุนี่แม่ โอ้ตอนนี้คำว่ามวยแก่เนี่ยต้องอายุเท่าไหร่นะพี่อ้น
โอ้
ผมดูพี่ สาม เอ อ่ะ
อืม
สาม เอ แสนชัยบัวขาว
อ่า
นี่อยู่แนวหน้านะสี่สิบกว่าทั้งนั้นน่ะ
อยู่แนวหน้า ซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้น
ซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้น และคำว่ามวยแก่มันต้องอายุเท่าไหร่
อืม แก่คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บครับ
แหม อ่า
โอ้โห
คมแล้วคมเลย ไม่ได้นะ
เออ อายุเป็นเพียงตัวเลข
อ่า
เออ ขยับแล้วครับ ทิ้งด้วยหมัดขวาเจอหมัดขวาสวนหมดยกพอดีครับ
เอาละครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศสดๆของป่าตองไฟไนท์ของเราครับแฟนมวยนี่แน่นขนาดเลยครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหครับ ตัวนั่งเต็มครับ มีแต่ตัวยืน <laughs> โอ้พูดถึง บ้านเราครับ รถติดในตอนนี้นี่ เดินทางไปไหนนี่ต้อง เช็คเวลาเผื่อเวลาให้ดีนะครับ งานจะได้ไม่พลาด นี่ครับภาพสวยๆภาพน่ารักน่ารักครับ จากทีมงานของเราครับป่าตองไฟไนท์ The Brutal Unlimited ครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด
ทุกค่ำคืนวันพฤหัสบดีแล้วครับเราเจอกันที่สนามมวยป่าตอง ถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าครับ ภายใต้การสนับสนุนของท่านพลโท กิติสมสนั่นนะครับ
เอาละครับมาดูยกที่สองครับอืมมีหมัดหนึ่งสอง
โอ้โหดูครับจังหวะขวางหน้าของแก มวยไทยนี่วงใน เขาบอกว่าไม่ต้องตีก็ได้แค่ขวางหน้านี่ก็รู้แล้วนะครับ
อืม มาสไตล์ลูกพี่เลยครับอืมเจ้าของหัวหน้าคณะนี่วันใหม่ศักดิ์สำริด
อืม
ประเภทมวยเข่าอยู่แล้วครับอืม
โอ้โห เพชรเล็กต้องหันมามองกองเชียร์เลยครับ อ่า มักดาเลนาเดินหน้าต่อขยับทิ้งด้วยหมัดขวาครับ อ่า ระวังหมัดแกมีแข้งระวังแข้งแกมีเข่าครับ
อืม
วงในมีขวาง
จังหวะต่อยของแกนี่ overhead มาเลยนะครับ
อืม
ตาเพชรเล็ก ยังอยู่ในช่วงรับนะ
อ่า
อย่ารับไปเยอะอย่ารับเยอะต้องเถียงครับ
โอ้โห จังหวะขวางหน้าปักด้วยศอก โอ้แล้วก็ขวางแข็งแรงจริงครับ นี่ครับกำลังแขนนี่สำคัญครับมวยเข่า
ดูแกยืนเดินโอ้โห ดุดันเลยครับนี่ครับอืมอ่ะ นักชกสาวจากสุราษฎร์ครับ งานนี้คิดหนักเลยครับอ่า
วางแข้งขวาเกี่ยวได้ขวางหน้าแล้วปักด้วยศอกแล้วพยายามจะเสียบครับโอ้จังหวะหมุนเหลี่ยมแล้วปักด้วยศอก โอ้นี่ครับ มาแต่ละดอกแต่ละทีนี่เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับ
อืมปกติดีตาเพชรเล็ก บอกว่าแกร่งนะครับ เป็นประเภทวงในเหนียวแน่นหนึบ แต่วันนี้เจอเจอนี่แม่
อืม หมดยกครับ
อือหือนี่ครับขวาจิ้มลำตัวแล้วซ้ายฮุกแล้วนี่ครับหมัด overhead โอ้โหครับ แกต่อยนี่ดุดันเหลือเกินครับ Magdalena Ritter ครับอือ
ยกที่สามครับ ว่ากันต่อครับ มักดาเลนาเดินหน้าต่อแล้วครับ เครื่องเริ่มร้อนเหงื่อเริ่มซึมนะครับทิ้งด้วยหมัดวงในขวางแล้วเสียบ ตาเพชรเล็กพยายามจะตั้งกำแพงคาครับ
มาครับโอ้โหยกหัวไหล่ขึ้นมาครับแล้วก็เดินครับอือ
เอาละครับตาเพชรเล็กพยายามจะล็อกในตีบ้าง อืมแต่ตู้ดูจังหวะขวางหน้าของมักดาเลนา อืม
ความดุดันของแกครับอืออ่ะ ว่ายังไงครับ ตาเพชรเล็ก เจอหมัดอืมเอาเฮดอุ้ยศอกขวาครับแม่ศอกซ้าย
โอ้
อือขวางมาแทงครับโอ้โหชุดใหญ่มาแล้วครับ
โอ้แล้วแก ออกอาวุธนี่ต้องบอกว่าออกแต่ละดอกแต่ละทีนี่แกเน้นเลยครับ อ่า ขยับมาปักด้วยศอกซ้ายครับ อืมแล้วขวางหน้าไว้ โอ้โห
โอ้โหครับ อืมแบบนี้กะปิดเกมเลยนะครับต้องบอกว่า กะว่าจะปิดเกมเลยครับ
อืมโอ้มาแต่ละดอกแต่ละทีนี่แบบ after shock เลยครับดูครับโอ้โหแต่ละดอกครับ ปักด้วยศอกขวาปักด้วยศอกขวาแม่พอก้มมาแล้วมีเข่าซ้ายครับเข่าขวากดลงมาตี โอ้โห แข็งแรงจริงๆครับ
หน้าตาบอกคุณไม่รับเลยครับชุดนี้ครับอืม
อืม
มา
อืม
อ่ะ
โอ้
กรรมการพิไลวันครับยังให้โอกาสนะครับ
อืมดูครับ กดลงมาขวางหน้าตี ปักด้วยศอกโอ้โหพอระวังบนนี่แกยัดล่างครับระวังล่างนี่แกมีบน
จบไม่จบครับจบไม่จบครับจบไม่จบครับโอ้โห
โอ้
มา
อ่า ระฆังช่วยครับ
เอาแล้วก็มาดูภาพช้าๆครับ อื้อหือ โชกเข้าไปครับ โอ้โห ศอกขวา ศอกขวาครับ อือหือ นี่ครับ โอ้โห ศอกซ้ายครับ ฉึก อ่า แต่ละโชกของแกครับ อือหือ สามสิบสาม ยังแจ๋วครับ แล้วโอ้โห กระเสียบยอดหน้าเลยครับ
อือหือ ดูกับความแข็งแรงแข็งแกร่งของแก โอ้เล่นงานตาเพชรเล็กจนโดนนับแปดแล้วครับแล้วก็พยายามจะย้ำเพื่อที่จะปิดเกมครับแต่เสียงระฆังช่วยไว้ก่อน โอ้โห ว่ากันต่อยกที่สี่ครับ ไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านเลยครับ
มา อืม ดุดันจริงๆครับ อืม นี่ครับ ขวาง โอ้โห
มา โอ้ ขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาและปักด้วยศอกขวาขวางหน้าปักด้วยศอกซ้าย อือหือตาเพชรเล็กพยายามจะสวนด้วยศอกขวาคืนเหมือนกันครับ โอ้ครับแต่ จังหวะขวางของแกนี่ทำได้ดีครับ
โอ้โหครับ ดุดันจริงๆครับ ต้องบอกว่าดุดันครับ
ขยับมา ทิ้งด้วยหมัดขวาปักด้วยศอกซ้ายปักด้วยศอกซ้าย ปักด้วยศอกขวาครับโอ้โห
มาแก โอ้แกกะจะปิดบัญชีเลยครับ พยายามจะเถียงเหมือนกันครับ พยายามจะเถียง แต่วันนี้ครับ อื้อหือ แกร่งเหลือเกินครับ
โอ้โห จังหวะไล่แขนนี่แกไม่ต้องไล่แขนให้เสียเวลาแล้วครับ กดมาฟันซ้ายฟันขวาครับดูครับแล้วมีหมัดเสริม อ่าตาเพชรเล็กอือหือเอาแล้วครับเจอศอกซ้ายศอกขวา โอ้แต่ใจแกแกร่งครับตาเพชรเล็กแต่โอ้ย
โอ้ ย ชุดนี้ครับ อื้อหือ แม่
โอ้โหปิดเกมเลยครับ อือหือ โอ้โห โอ้โห อือหือ มาดูจุดปิดเกมครับนี่ครับศอกนี่ฉวัดเฉวียนมาตลอดเลยครับปักด้วยศอกซ้ายดอกนี้ครับ
By the way of knockout, uh, the winner, blue corner, Magdalena Ritter.